สวัสดีครับ แบมจาก Kaiju Kingdom นะครับผมก็จริงๆก็จะทำคลิป Kaiju Story แหละ แต่ว่าตอนนี้อนิเมะ Godzilla Singular Point อนิเมะที่เป็นซีรีส์ใหม่ที่จะลง Netflix ก็เข้าฉายที่ประเทศญี่ปุ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ปกติเขาจะปล่อยสัปดาห์ละ 1 ตอน แต่ว่าอันนี้ญี่ปุ่นน่ะเขาลงทั้ง Netflix แล้วก็ทีวีพร้อมกันก็แปลกดีเหมือนกัน พอดีผมไม่ได้ตามสายอนิเมะมากเท่าไหร่ก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ว่าปกติเขาลงสตรีมมิ่งพร้อมกับฉายทางโทรทัศน์พร้อมกันเลยหรือเปล่า แต่ว่าในกรณีเนี้ยทางฝั่งเมืองไทยแล้วก็ของทั่วโลกอ่ะก็ต้องรอจนกว่าทางฝั่งของประเทศญี่ปุ่นเขาจะฉายครบหมดทั้ง 13 ตอน เราก็ต้องรอดูกันนะครับผมว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยพอฉายจบไปแล้ว 13 สัปดาห์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะปล่อยให้เราได้ดูกันก่อนช้าเร็วแค่ไหน โอเค เริ่มเกริ่นมานานแล้ว จริงๆ คลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเพลงปิดของอนิเมะ Singular Point ที่เขาปล่อยมาทาง YouTube นะครับผม อันนี้คือปล่อยแบบ Official นะ ผมไม่ได้แบบดูเถื่อนหรืออะไรนะ เพราะว่าตัวอนิเมะจริงๆอ่ะผมก็ยังไม่ได้ดู ซึ่งตอนนี้ Official เขาปล่อยเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดของอนิเมะเนอะซึ่งเพลง intro เปิดก็จะเป็นของวง Bis อันนี้เป็นวงไอดอลซึ่งผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงชื่อวงถูกหรือเปล่าก็ขออภัยล่วงหน้านะผมชื่อเพลง In Case ซึ่งผมฟังแล้วเนี่ยมันมีในตัวอย่างที่ 3 ของอนิเมะเนอะซึ่งเป็นเพลงที่ผมรู้สึกว่าก็อนิเมะทั่วไปเลยอะ <laughs> คือผมไม่รู้จะพูดไงก็คือไอเพลงเปิดเนี้ยมันไม่ค่อยมีอะไรให้วิเคราะห์เยอะเว้ยซึ่งผมจะขอข้ามไปผมจะไปพูดถึงตัวเพลงปิดมากกว่านะครับผมว่าเพลงปิดเนี่ยมีใส่ Easter egg แล้วก็พวกรายละเอียดนิดหน่อยที่มันแบบ fan service พวกแฟนหนังโทคุซัตสึหรือว่าแฟนหนังก็อดซิลล่าเนี่ยเยอะมากๆแบบเยอะแบบผมแบบเห็นแล้วแบบจริงปะเนี่ยแต่ว่าผมต้องเน้นก่อนนะครับว่าสิ่งที่จะวิเคราะห์พวก Easter egg ต่างๆในคลิปเนี้ยคือมันจะไม่มีอยู่ในซีรีส์นะคือมันจะไม่มีอยู่ในอนิเมะจริงๆมันแค่แบบเป็น fan service เหมือนกับ Easter egg ใส่มาเพื่อให้แฟนๆก็อดซิลล่าหรือว่าแฟนๆไคจูเนี่ยดูกันแบบสนุกๆเฉยๆว่าแบบเอ้ยตรงนี้นะมีอะไรบ้างเอ้ยตรงจุดนั้นมีแบบเห็นอะไรแอบซ่อนอยู่ Easter egg มันคือการที่ทีมสร้างหรือว่าแบบทีมงานเนี่ยเขาหยอดพวกข้อมูลหรือว่าแบบใบ้ๆให้เราไว้แบบคือมันไม่จำเป็นต้องมันไม่มีอยู่ในเนื้อเรื่องนะผมว่าพวกนี้มันเป็นแค่แบบ fan service เฉยๆโอเคมาดูเพลง ending ของ Singular Point กันดีกว่าคือตามปกติของอนิเมะคือเพลงเปิดมันก็ต้องแบบแนวตื่นเต้นตื่นเต้นแบบให้เราแบบตื่นตัวก่อนจะเริ่มเนื้อเรื่องแล้วใช่ไหมพอเพลงปิดอ่ะมันก็จะเป็นอารมณ์แบบชิลๆแบบสบายๆก่อนหน่อยซึ่งผมชอบอารมณ์แบบนั้นมากกว่าก็เพลงปิดก็ชื่อ Aoi นะครับผมของวง Polka Dot Stingray ซึ่งวงเนี้ย Polka Dot Stingray ผมไปลองฟังของเพลงอื่นๆก่อนที่เขาจะปล่อยเพลงนี้ออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยชอบสไตล์เนี้ย J-Rock สไตล์เนี้ยคือไม่รู้ว่าใครตามวงนี้เหมือนกันไหมนะก็สามารถแนะนำเพลงเพิ่มเติมได้นะครับผมก็ฟังไปหลายเพลงแล้วก็ชอบ อันนี้เป็น คามิโนะเมตัวละครหลักของเรื่องนะครับผมที่เป็นสาวเนิร์ดไคจู แล้วก็จะเห็น หนังสือที่มีสัญลักษณ์ของแฝดมอทรานะครับผมเป็นที่เป็นแบบไม้กางเขนอะตัวกากบาทแล้วก็มีแสงออร่าขีดๆรอบๆอันนี้ก็เป็น Easter egg หนึ่งที่ผมเห็นแบบชัดไอ ending นี้อันแรกนะครับผม แล้วก็มาดูที่จอ ทางจอไอคอมพิวเตอร์นะครับผมที่จะมีรายงานข่าว ของ สัตว์ประหลาดโจมตีทั่วโลก อันนี้เราก็จะเห็นเป็นระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งก็เป็นการสื่อถึงก็อดซิลล่า เกือบทุกภาคเขาก็จะสื่อก็อดซิลล่าเป็นแบบตัวแทนของระเบิดนิวเคลียร์อะไรอย่างงี้ ก็เป็นของคู่กันครับกับก็อดซิลล่า <laughs> ไอโลโก้ของรายการข่าวเนี่ย ใช้โลโก้ของหน่วย G Team ของไอยุคเฮเซอ่ะแค่ปรับใหม่ให้มันแบบเหมือนกับเป็นข่าว CNN อะไรอย่างเงี้ย นะครับผมที่เป็นโลโก้กลมๆแล้วเป็นรูปก็อดซิลล่าข้างใน pause ก่อนตรงนี้ ในจอนะครับผมเราก็จะเห็น มันมีไข่ใช่ไหมแล้วก็มีคนแบบ ยืนดูอยู่แล้วก็มีไข่มันเรืองแสงเว้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นไข่มอทราแต่พอดูไปดูมาดูดีๆอ่ะไข่มันฟองมันเล็กมากเว้ยมันเรืองสีแดงใช่ไหมมอทรามันปกติจะไม่สีแดงผมก็เลยกลับไปเช็คดูภาคเก่าก็เลยปรากฏว่าอ๋ออันนี้มันของไข่ baby ก็อดซิลล่าครับผมจากภาคก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่ายุคเฮเซ1933แล้วเราก็เห็นหน้าของผู้ประกาศข่าวสาวคนนี้นะครับซึ่งดูจากทรงผมแล้วก็ชุดเนี่ยก็น่าจะเป็นคาโยโกะแอนแพทเทอร์สันนะครับผมที่เป็นตัวละครหญิง จากชินก็อดซิลล่านะครับผมที่เป็นทูตตัวแทนจากอเมริกาเนอะในเรื่องแล้วเราก็เห็นในหน้าจอเนี่ยก็มีข่าวไคจูอาละวาดซึ่งก็เป็นตัวที่คุณก็รู้ว่าใคร <laughs> เป็นดอกกุหลาบขนาดนี้นะครับผมก็บิโอลันเต้นั่นเองนะครับผมหรือที่คนไทยเรียกไบโอลันเต้แหละจริงๆชื่อญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นเรียกบิโอลันเต้ฝรั่งเขาเรียกไบโอลันเต้ อันนี้แล้วก็เห็น ข่าวไคจูบุกนะครับผมซึ่งก็คือแองกิรัสโผล่จากใต้ดินเนี่ยเราเคยเห็นก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่ายุคโชวะซึ่งก็น่าจะเป็นการ reference ถึงภาคนั้นนะครับผมมาหลายเลยตอนนี้เริ่มมาเยอะละอันนี้เราเห็นปราสาทญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งก็เป็นปราสาทผมไม่แน่ใจว่าเป็นปราสาทของไหนเพราะหลายภาคมากเลยที่ก็อดซิลล่าสู้กับศัตรูแล้วแบบจะมีปราสาทสไตล์ญี่ปุ่นโบราณอย่างเงี้ยอยู่เป็น background ซึ่งก็น่าจะมีภาค Godzilla Red Again แล้วก็มีภาค King Kong ปะทะก็อดซิลล่า1962 คนที่ยืนอยู่เนี่ยข้างหน้าสุดเลยเนี่ยผู้หญิงคนนี้ก็คือมิกินะครับผมมิกิไซเอกุสะสาวน้อยพลังจิตจากแฟรนไชส์เฮเซก็อดซิลล่านั่นเองที่แบบมาทุกภาคเลยนะครับผมซึ่งน่าจะเป็นแบบตัวละครที่ขวัญใจแฟนก็อดซิลล่ายุค 90 แล้วก็ถัดไปตรงกลางนะครับผมก็คือยูริทาจิบานะเป็นผู้รายงานข่าวเป็นนางเอกจากภาค GMK นะครับผมแล้วก็ผู้ชาย ผมยาวๆ ใส่แว่นที่อยู่ข้างๆกันก็คือผู้จัดการของรายการทีวีของทาจิบานะอีกทีหนึ่งนะครับผมมาจากภาค GMK เหมือนกันแล้วก็บนฟ้ามีอะไรลอยมามีควันลอยมาตาแดงๆ2อัน เฮโดล่าครับผมมีแค่ตัวเดียวเท่านั้น อันนี้ชัดเลยลาดอนบินแล้วก็มีไฟติดอยู่ที่ปีกนี่น่าจะ reference ถึงลาดอนของ King of the Monster นะครับผม ตรงนี้ยังไม่มีอะไรมากก็เป็นคามิโนะเมออกจากบ้านฝนตก ย่องไปในที่แหล่งเกิดเหตุ มีรถตำรวจพังเนี่ยเห็นไหมมีรถตำรวจพังอาจจะจากตัวอะไรสักอย่าง แล้วก็มีรถทหารจอดอยู่ มีรถพยาบาลนะฮะเพราะตรงนี้นะฮะสามคนนี้นะครับผม ใครเป็นแฟนยุคมิเลเนียมน่าจะจำเครื่องแบบได้ คนนี้ก็คือนางเอกจากภาค Godzilla Against Mecha Godzilla นะผมภาค Godzilla ที่สู้กับคิริวหุ่นคิริวนั่นเองนะครับผมนี่คืออากาเนะยาชิโร่ครับคนขับหุ่นคิริว แล้วก็เด็กน้อยคนนี้นะครับผมก็คือซาระยูฮาระนะครับผมรู้เพราะว่าในเรื่องอ่ะน้องซาระเขาจะถือกระถางต้นไม้ที่แบบ อันนึงตลอดเวลา ผมจำไม่ได้แล้วว่าในเรื่องแบบมันสำคัญยังไง แต่แบบน้องจะมีกระถางต้นไม้เนี่ย ถืออยู่ตลอดคนที่อยู่ข้างๆน้องซาระก็น่าจะเป็นศาสตราจารย์ยูฮาระนะครับผมพ่อของน้องซาระนั่นเองสามคนนี้คือแก๊งจากภาคคิริวนะครับผม นี่ตอนม้วนเก็บร่มตอนฝนหยุดตกแล้ว ตรงเสื้อของเมย์มีสัญลักษณ์ ซึ่งน่าจะหมายถึงภาคคิริวนะครับผมดูดีๆแล้วมันก็ยังไงก็หัวคิริวนะมาโอ้โหอันนี้เพียบเลยอันนี้เริ่มมาเยอะแล้วทุกคนมาดูซากของ เมกานูลอนนะครับผมเมกานูลอนเป็นแมลงปอยักษ์จากหนังเดี่ยวของลาดอนจากปี 1956 นะครับผมเป็นสัตว์ประหลาดแบบตัวอ่อนแมลงปอยักษ์ก่อนที่มันจะออกมาแบบ ในภาคก็อดซิลล่าปะทะ เมกากิลัสนะแต่อันนี้ในดีไซน์เนี้ยดีไซน์ที่เห็นในเนี้ยคือเป็นตัวแบบตัวอ่อนเลยจากภาคของหนังเดี่ยวลาดอนไคจูสตอรี่เคยมีทำคลิปเกี่ยวกับลาดอนไว้อยู่ก็จะมีพูดถึงตัวนี้อยู่ด้วย โอเคเรากลับมาตรงที่ก่อนจะ pan กล้องขึ้นไปที่ไอเมกานิวรอนนะครับผมทางด้านซ้ายนี่คือแบบโอ้โหชุดแดงเสื้อคลุมโค้ทแดงเนี่ยชัดเลยกับผู้ชายที่อย่างเงี้ยข้างหลังมือไขว้หลังแล้วก็มีแถบ สีแดงติดอยู่ที่แขนนะครับผมสองคนนี้มาจากภาค Final War ครับพระเอกกับนางเอกของภาค Final War นะครับผมแล้วก็ทางด้านซ้ายเหมือนกันขึ้นมานิดนึงที่อยู่ยืนอยู่ข้างๆรถนะครับผม3คนนี้ก็คือน่าจะมาจากภาค Godzilla 2000 Millennium นะฮะผม คุณยูจิชิโนดะนั่นเองนะครับผมกับน้องอิโอชิโนดะพ่อลูกที่เป็นหน่วย G Gasper ที่ตามหา Godzilla เนะแล้วก็ผู้หญิงก็น่าจะเป็น ยูกิอิชิโนเซะนะครับผมที่เป็นช่างภาพที่ตามติด2พ่อลูกไปในเหตุการณ์ที่ Godzilla ถล่มเมืองด้วย มา Easter egg ต่อไปเพียบเลยเนี่ยมาแก๊งด้านขวานะครับผมเด็ก2คนเด็กผู้ชาย ใส่หมวกสีเหลืองเสื้อสีฟ้าหนูน้อยอิชิโร่นั่นเองนะครับผมจากภาค All Monster Attack เด็กคนนี้ก็คืออิชิโร่กับซาจิโกะ ซึ่งเป็นเพื่อนของอิชิโร่ในเรื่องนะครับผมที่ยืนกุมมือกันในภาพนี้แล้วก็มาทางด้านขวาทั้งแก๊งเลยคือจากภาคก็อดซิลล่าปะทะไกกันในยุคโชวะพวกเสื้อส้มเนี่ยจะเป็นพวกแบบไอ้เจ้าของสวนสนุกก็อดซิลล่า ซึ่งแท้จริงในหนังมันก็เผยมาว่าจริงๆมันคือเอเลี่ยนพวกจากดาว M Space Hunter พวกตัวร้ายในหนังนะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นตัวละครเอกในเรื่องพวกพระเอกไอ้พวกตัวละครเสริมนะครับผมเห็นชัดเลยจากคุณพี่ที่ผูกผ้าโพกหัวคาดผมอย่างเงี้ยนะผมคนนี้เป็นตัวโจ๊กของเรื่องเลยแล้วก็เสื้อคลุมพระเอกของหนังก็อดซิลล่าปะทะไกแกนนะครับผม ชื่อโอดากะ ในเรื่องเป็นนักวาดการ์ตูนแล้วก็ผู้หญิงคนเสื้อตารางเนี่ยก็ชัดเจนเลยเพราะว่ามีแค่ภาคนี้ภาคเดียวที่มีตัวละครแต่งตัวแบบสไตล์นี้ก็คือจากเรื่องก็อดซิลล่าปะทะไกแกนเหมือนกันถ้าใครรู้ตัวละครอื่นมากกว่านี้บอกผมได้นะครับผมเพราะว่าบางคนแบบมันดูยากจริงๆอ่ะ ผู้ชายที่ใส่เสื้อคลุมแล้วก็ดูเหมือนว่านะเพราะรายละเอียดมันไม่ได้แบบลงละเอียดมากไงมันเป็นแบบภาพไกลๆนะจะไม่ได้ใส่ detail ลงไปเยอะมากแต่เหมือนกับว่าจะเป็นใส่ผ้าคาดตาสีดำนะครับผมซึ่งก็ มีอยู่แค่คนเดียว <laughs> อีกแล้วนะครับผมซึ่งก็คือด็อกเตอร์เซริซาวะจากภาค Godzilla 1954 pause ตรงที่หมวกของเมย์ผมชอบมากเลยหมวกน่ารักมากมันคือหมวกมอทราครับผมด้านหลังคือมันจะเป็นแบบเป็นตามอทราใช่ไหมสีฟ้าแบบพอกล้องมันมุมกล้องมันหันมาด้านหน้าปุ๊บมันก็จะเป็นตัว M เนอะชัดเลย ตอนที่กล้องหมุนไปนะครับผมนี่ข้างหลังผู้หญิงที่มีผ้าสีส้มโพกหัวแล้วก็แต่งตัวเสื้อ ลายตารางอันนี้นะครับผมอันนี้คือเอมิโกะนางเอกจากภาค Godzilla 1954 ซึ่งผู้ชายที่คุยกับเอมิโกะเนี่ยก็น่าจะเป็นโอกาตะนะครับผมซึ่งเป็นพระเอกเรียกว่าพระเอกก็ได้เนอะของภาค Godzilla 1954 นะครับผมแต่ว่าเราไม่เห็นทางด้านหน้าเขาเราเห็นแต่ข้างหลังแต่ว่ามาคู่กันอย่างเงี้ยน่าจะหมายถึงภาคเดียวกันส่วนอีก2คนที่อยู่ข้างหลังเนี่ยผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ ผมไม่ค่อยคุ้นเลยแล้วกล้องก็หมุนมาทางแก๊งของทีมจากหนังเรื่องเอบิล่านะครับผม เพราะว่าชุด costume เนี่ยชัดเจนเลยแก๊ง4คนนี้มาจากภาคเอบิล่าแต่ว่าที่แก๊งเอบิล่าแบบสู้อยู่ด้วยเนี่ยมันไม่ใช่เอบิล่าครับมันคือไอตัวเห็บ ก็อดซิลล่าจากภาค Godzilla 1984 Return of Godzilla นะครับผมที่เป็นเห็บยักษ์ที่มาจากตัวก็อดซิลล่าที่แบบมันโจมตีคนบนเรือจนแบบดูดเลือดคนบนเรือหายอะที่มันเป็นฉากเปิดที่โคตรสยองมาก ขนาดไอเห็บก็อดซิลล่ายังโผล่มาคือ Easter egg ก็ใส่ละเอียดจริงๆอันนี้คือฉากรอยเท้าก็อดซิลล่านะผมน่าจะก็อดซิลล่านะซึ่งเขาน่าจะ reference มาจากภาค Godzilla 1998 นะครับผมที่แบบเป็นคนมาสำรวจกันไอ้รอยเท้าเนี่ย ส่วนแก๊งคนที่ยืนไทยมุงญี่ปุ่นมุงอยู่เนี่ยครับผม ข้างบนเนี่ยผมไม่แน่ใจเลยว่าแบบมีใครบ้างแต่ว่าทางด้านซ้ายที่มีเหมือนกับ ไอเด็กที่พยายามจะเข้าไปดูรอยเท้าแล้วตำรวจ ห้ามไว้เนี่ย ก็น่าจะเป็นอิชิโร่เด็กคนเดิมนะครับผมจากภาค All Monster Attack เพราะว่าเสื้อนี่ชัดเลยคือหมวกเหลืองแล้วก็เสื้อฟ้า อันนี้ครูมองก้าปีนตึกบนตึกเนี่ยเราก็จะเห็นป้ายบิลบอร์ดป้ายโฆษณาที่มีฝาแฝดมอทราโชบิจินฉบับโชวะร้องเพลงอยู่ด้วยนะครับผมแล้วก็ลงมาที่พื้นอันนี้หลายคนน่าจะตกใจกันแต่ผมมาเฉยๆเพราะผมไม่เคยดูโซนไฟเตอร์เลยเขาบอกว่า3คนนี้คือโซน family นะครับผมซึ่งเป็นครอบครัวโซนไฟเตอร์จากเรื่อง โซนไฟเตอร์ของโตโฮแล้วก็เราจะเห็นชัดเลยคือ costume ของมิสนามิคาวะนะครับผมจาก Invasion of Astro Monster ภาคนี้ที่เปิดตัว Alien X นะซึ่งมิสนามิคาวะเนี่ยก็เป็นตัวละครที่แบบ คลาสสิกของแฟรนไชส์ก็อดซิลล่ามากเลยคือจะเห็นแบบคนแบบแต่งตัวครอสเพลย์แบบเอาอีวานเกเลียนมาแบบมา cross over แบบสินค้าด้วยกันแล้วแบบเป็นอายานามิเรใส่ชุดมิสนามิคาวะอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับผู้ชายที่ยืนถ่ายรูปอีกคนนึงนะครับผมคุณลุง เหมือนจะเป็นคุณลุงที่มีใส่ผ้าโพกคอเหมือนกับผ้าซับเหงื่อสไตล์ญี่ปุ่นน่ะซึ่งน่าจะเป็นศาสตราจารย์ฮาซามะนะครับผมจากชินก็อดซิลล่านะ แล้วก็มีคุณป้าแม่บ้านจากชินก็อดซิลล่าเหมือนกันนะครับผมผู้หญิงผมสั้นที่ใส่สูทอยู่ด้านขวาสุดคนนี้ก็มาจากชินก็อดซิลล่าเหมือนกันครับชื่อฮิโรมินะที่เป็นแบบสาวหน้านิ่งๆตลอดทั้งเรื่องเลยอ่ะคนนี้ผมก็ชอบนะอันนี้ก็ชัดเลยไม่ต้องมี เดาไม่ต้องมีใบ้อะไรนะครับผมอันนี้ก็คือมอทราเฮเซเนะแล้วก็มีสาวโชบิจินดูจากเครื่องแบบน่าจะเป็นสาวโชบิจิน ของยุคโชวะนะครับผมโอ้โหอันนี้เพียบเลยผมบอกเลยนอกจากคิงซีซ่าที่กำลังกัดกำลังสู้กับมันด้าอยู่ทางด้านหลังนะครับผมทางด้านหน้าที่ตัวละครมนุษย์วิ่งกันเยอะๆเนี่ยเราก็จะเห็นเลยมีตัวละครกลุ่มแก๊งจากภาค Godzilla 1998 เพียบเลยเนี่ยมีด็อกเตอร์นิกทาโทปูลอสนะครับผมคนที่ใส่หมวกแล้วก็สะพายเป้แล้วก็ถือกล่องอะไรอยู่เนี่ยที่เป็นด็อกเตอร์ไส้เดือนนะที่เป็นพระเอกภาคก็อด98นะแล้วก็ข้างหน้าผู้หญิงผมทองก็น่าจะเป็นออเดรนะครับผมผู้ชายที่ถือกล้องแล้วก็ใส่หมวกเนี่ยคนนี้ชัดเลยคือวิกเตอร์ครับผมจากภาคก็อด98เหมือนกันคนนี้ฉากจำเลยตากล้องคนที่รอดจากการถูกก็อดซิลล่าเหยียบนะครับผมทางด้านหลังออกไปอีกนะครับผมอันนี้คือแก๊งจากภาคก็อดซิลล่าปะทะเมกะก็อดซิลล่ายุคโชวะนะครับอันนี้ก็จะมีพระเอกนางเอกนะอันนี้ก็จะมีเคซุเกะรู้ได้ยังไงว่าเป็น2คนจากภาคเมกะก็อดซิลล่าดูจากเครื่องแบบครับผมกลับไปย้อนดูใช่เลยแบบผู้หญิงในเรื่องอ่ะนางเอกอ่ะแต่งตัวอย่างนี้เลยแบบใส่เสื้อโค้ทแล้วก็มีหมวกปิดลงอย่างนี้เสื้อสีเดียวกันด้วยแล้วก็ผู้ชายก็ ถือกล่องในกล่องคือคิงซีซ่าที่เป็นแบบตัวเทวรูปนะครับผมรูปปั้น กล่องสีแดงนี้ถัดมา ด้านซ้ายนิดนึงคือนามินะครับผมจากตระกูลอาซูมิที่เป็นแบบตระกูลที่ต้องร้องเพลงปลุกคิงซีซ่ากับคุณปู่ของเธอนะครับคุณปู่นี่คือแบบคุณปู่ของนามินี่คือแบบชัดเลยชุดสีเหลืองถือไม้เท้าไว้หนวดไว้เคราถึงอันนี้เขาจะไม่ได้ใส่ detail นะแค่ ending เฉยๆเขาไม่ได้ใส่แบบตัวละคร detail เยอะมากอันนี้คือเข้าใจคนทำแอนิเมชันแหละว่า พวกฉากอย่างเงี้ยเขาไม่จำเป็นต้องใส่หน้าตัวละครอะไรเข้ามาให้มันยุ่งยากหรอกทางด้านซ้ายมาอีกนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นไอ้มนุษย์ เอเลี่ยน ตัวร้ายของภาคเมกะก็อดซิลล่าโชวะแล้วก็ผู้ชายที่ใส่เสื้อคลุมดำล้วนทั้งตัวนี่ก็คือนันบาระนะครับผมที่เป็นแบบตำรวจที่แบบตามสืบไอ้พวกเอเลี่ยนองค์กรลับพวกเนี้ยซึ่งคนอื่นผมไม่แน่ใจแล้วว่ามีใครบ้างนะถ้าใครพอดูออกก็คอมเมนต์บอกมาได้นะครับผม อันนี้โคตรเท่เจ็ตจากัว กับคิริว ช่วยกันปกป้องประชาชนนะครับซึ่งทางด้านซ้ายเนี่ยมุมซ้ายนะครับผมก็น่าจะเป็นตัวละครชาย homeless ชายไร้บ้านจากภาค Godzilla 1984 นะครับผมภาค The Return of Godzilla ส่วนตัวละครคนอื่นที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าน่าจะเป็นภาค Godzilla 1984 เหมือนกันเนอะเนี่ยฮะมานี้เท่มาก Godzilla เฮเซ แล้วก็ทำให้ดูเหมือนกับเป็น Burning ด้วยนะแต่ว่าพ่นไฟสีฟ้าอยู่ <laughs> แล้วก็ถือรถไฟอันนี้น่าจะเป็น reference จากภาค Godzilla 1984 เหมือนกันนะฮะผู้ชายคนที่ มีเคราแล้วก็ใส่ เสื้อคลุมคนนี้น่าจะเป็นตัวละครของอากิระทาคาราดะจากภาค Godzilla Final War นะ ส่วนด้านขวาเนี่ย ผมมั่นใจว่าเป็นด็อกเตอร์เคียวเฮยามาเนะจาก Godzilla 1954 นะครับคนที่มีหนวดแล้วก็ ใส่หมวกแต่ว่าผู้ชายคนหนึ่งที่ ใส่แว่นแล้วก็มีหมวกเนี่ยผมไม่แน่ใจผมไม่กล้าฟันธงนะว่าเป็น เอจิซึบุรายะหรือเปล่าเอจิซึบุรายะเป็นผู้กำกับ Special Effect ให้กับหนังไคจูแล้วก็หนังโทคุซัตสึของโตโฮหลายเรื่องมากเลย ซึ่งงานที่เขาใส่แอบใส่ อาจารย์ซึบุรายะมาในอันนี้ด้วยเนี่ยก็น่าจะเจ๋งดีแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะเพราะว่า detail มันไม่ได้แบบละเอียดมากมองไม่ชัดมากนะฉากปิดตรงนี้ตรงที่เมย์ดูข่าวทั้งหมดในคอมพิวเตอร์จนแบบโอ้ว้าวแล้วก็ขึ้นชื่อเรื่องก็อดซิลล่านะฮะ แล้วก็ฉากปิดโคตรเท่นะครับผมที่เป็นก็อดซิลล่าตัวใหม่ซึ่งคือก็อดซิลล่าในเรื่องนั่นแหละก็คืออัลติมาโกจิกับพวกไคจูทุกตัวในฉากปิดอันนี้คือไคจูกับก็อดซิลล่าทุกตัวที่อยู่ในเวอร์ชัน Singular Point นะครับพร้อมกับตัวละคร เปโดทู <laughs> น้องหมาชื่อเปโดทูนะครับผมเป็น AI แล้วก็เจจากัวหาหน้าหล่อๆอยู่ด้านขวานะครับผมแล้วก็มีเมกับยุนยืนข้างกันนะครับผม หยุดพูดว่าเป็นคุณกินนั่นนะผมรำคาญมากเลยนะ <laughs> มุกไอ้มุกคุณกินเนี่ย <laughs> โอเค อันนี้ก็คือทั้งหมดของเพลงปิดของ Godzilla Singular Point นะครับผมซึ่งเยอะมากน่าจะมีเยอะกว่านี้ด้วยแหละซึ่งผมแบบดูไม่ออกใครดูพอดูออกหรือว่าเดาได้ก็แบบคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมอยากดูมากแล้วนะครับผมแต่ว่าเราก็ต้องรอกันไปก่อนนะรอที่ฝั่งญี่ปุ่นเขาฉายเรื่องนี้จบกันไปก่อนเราถึงจะได้ดูกันบน Netflix ภายในปี 2021 เนี่ยแหละเราได้ดูกันแน่ๆแหละครับน่าจะช่วงแบบ ปลายปีละมั้งใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อสนับสนุนช่องเรากันได้นะครับผมแบมจาก Kaiju Kingdom ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย